ปล่อยโคมจ้าปล่อยโคมอันนี้ออกพรรษาออกพรรษาจ้า
มันขึ้นมาเนาะนี่คือหัวเถอะ
เอาไปเอาไปนี่มิ้นเอาไป มิ้นเอาไปมิ้น
บอบอ
โอ้ยเดี๋ยวมันยึกมันเอง
พอมันเริ่มร้อยร้อยตัวปุ๊บกะค่อยๆสู้มัน
พี่เติ้ลอย่ามาบังกล้องสิ
พอแล้วพี่การมันหมดแล้ว
ขึ้นเอา
พอแล้ว
อย่าไปจับทางเครื่องอย่าเปล่าปล่อยไว้ก่อนมันดัดแขนมันตั้งอยู่สิก่อนไม่ขึ้นไปนั่นเราค่อยๆปล่อยดูพี่เต้นมาปล่อยกับย่าเร็วๆ
เชี่ย มาแม่เติ้ลเติ้ลมา
ไปน้องไม้เตรียมไปปล่อย
มายืนตรงฝั่งโน้นสิ
พี่พี่ต่อไปกับพ่อไหม
ไปไปไปปล่อยกับย่าไป
ไปปล่อยกับย่าเร็วๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
จับไว้จับไว้จับไว้
เห็นไหมเนี่ยน้องไม้เก่งจะตายนั่นน่ะ
มันไม่ขึ้นหรอกถ้าไม่ปล่อยไปอ่ะหนีเด้อมากันมีไม้โคม
ปล่อยแล้วนี่เดี๋ยว
ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วปล่อยเลยยกขึ้นยกขึ้น
จับจับปล่อยทุกปล่อย
ระวังระวังอย่าไปอยู่ใต้มันอย่าไปอยู่ใต้มัน
กล่องกล่อง
ได้มัน
เอาไปลุกขึ้นเลย
เอออย่าไปอยู่ใต้อย่าไปอยู่ใต้เทียนมันจะหยดแต่ตาเลย
ไปไปลุกไปทุกไปสุข
เย้
เอานำกันแล้ว
ไหนล่ะล่ะไปทางไหนไปทางไหนเอ้ยน้ำคนกันดีดี
แซงว่ะอันนี้หลายคนนำหนักเกินปล่อยทีคนมันน้ำหนักหลายไปชายเลย
ทางนี้ว่าท่านเด็กขึ้นอยู่ในทางเนี่ย
เอาไปเอาโยกมันเอง
เพราะว่าอันนี้ขาดว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่ไปใส่ใส่ไปแช็กไหม
อันนี้จะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้มันขาดของป๋ามีอันแรก
หัว
อันแรกเลยขาดก่อน
ทุกคนถอยนะถอยไปถอยเลย
ฮะ
ถอยถอย.